สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น งาน Lady Long Jean Skirt Oversize นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น กระโปรงยีนยาวนะคะ แต่เป็นงาน Oversize เป็นงานสาวอวบเนาะป้ายน้ำ น้ำสามเก้าเก้านะคะ รหัสน้ำสามเก้าเก้า ตัวนี้นะคะ เกรด A เนาะ สี่สิบกิโล ราคากระสอบละ สามพันเก้าร้อย บาท ขอเช็คแป๊บนึง ปู มาจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงยีนสาวอวบเนาะ ในนี้เขาเขียนว่าลองอ่ะ ในป้ายเขาเขียนว่าลองอ่ะแต่อันนี้มันแค่ประมาณเข่า อืมถ้าลองต้องเป็นแบบนี้เนาะ มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ คลุมเข่าลงไปนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มีแบบ ลูกค้าสาวอวบเนาะสาวอวบสาว oversize นะคะกางเกงอ๋อไม่ใช่กางเกงกระโปรงพูดผิด กระโปรงกระโปรง เอ๊ะเหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน มันน่าจะเป็นมันไม่ใช่ยาวล้วนนะลูกค้าน่ะ มันจะมีแบบประมาณเข่ามาด้วย แต่ในป้ายทำไมเขาถึงใส่รองมาก็ไม่รู้ อืม สวยอยู่นะ นะกระโปรงยีน อืม แปลกๆอะ ไซส์ <coughs> อันนี้ไซส์สี่สิบ น่าจะต้องเป็นแบบ เป็นสาว oversize นะลูกค้า น่าจะเลยแบบสาวอวบไปแล้วอะ ว่าผ่าหน้า ลูกค้าดูงานนะ อันนี้น่าจะเอาเนี่ยอันนี้สาวอวบ มันมีตั้งแต่ประมาณเข่านะคุณลูกค้าสั้นประมาณเข่านะ สั้นประมาณเข่าจนไปถึงตาตุ่ม ไม่ค่อยอยากพูดเลยเจ็บคอ ไม่มีแบบหุ่นสาวอวบใส่ให้ดูนะ โอ้มีงานปักด้วยอ่ะโอ้ แบบหวานหวาน งานคลาสไซส์ก็มีนะลูกค้างานคลาสไซส์ก็มีนะแต่มันเป็นงานเกรด B นะคะงานคลาสไซส์ก็มี ตอนนี้น่าจะว่างแค่หนึ่งกระสอบงานคลาสไซส์ว่างหนึ่งกระสอบนะ ค่อนข้างจะตัวใหญ่ แต่ก็เอวยี่สิบแปดขึ้นแหละลูกค้าอันเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเอวยี่สิบแปดนะ เอวยี่สิบแปดของ งาน ยู เอส อืม เอวยี่สิบแปดจนถึงประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบสี่สี่สิบหก สี่สี่สี่หกสี่แปดนู่นแหละ มันใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้นะลูกค้าลูกค้าท่านไหนที่มีแบบ มีลูกค้าเป็นงานเอาเป็นเป็นสาว อวบสาว oversize เราเอาไปลงร้าน ได้หลากหลายแนว อันนี้น่ารักอ่ะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะคะตัวนี้สี่สิบกิโลเนาะ กระโปรงยีนสาวอวบ ถ้าสาวอวบใส่ก็สวยนะสาวอวบสาว oversize ใส่ น่ารักดี อันนี้ห้อยป้ายด้วย อืมอันนี้มีแบบ งานปักดอกไม้น้อยๆ มันก็มีทั้งแบบสียีนเข้มสียีนอ่อนคละคละกันมาเลยนะคุณคะ มีทั้งสียีนเข้มสียีนอ่อนคละคละกันมาเลยนะจ๊ะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะจ๊ะ จริงๆมันก็ไม่ตัวใหญ่มากหรอก แต่คนรีวิวตัวเล็กโอตัวผอมเนี่ย อ่ะคุณลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ งานก็จะประมาณนี้เลยนะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะตัวนี้นะคะรหัสน้ำ น้ำสามเก้าเก้านะจะเป็นกระกระโปรงนะคะกระโปรงยีนนะคะแต่มันไม่ใช่ยาวทั้งกระสอบเนาะ ในป้ายมันเขียนว่าลองมานะแต่มันไม่ใช่ยาวทั้งกระสอบเพราะว่ามันจะมีประมาณเข่า เนี่ยประมาณแบบ เข่าลงไปนะคะ เข่าลงไปจนถึงยาวจนถึงตาตุ่มเนาะ สี่สิบกิโลนะป้ายนี้นะคะสี่สิบกิโลตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะคลาสแบบเลยใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะ อืมจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเอ็นรถสามร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ